สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับ วันนี้มีเป็นยางถอดป้ายแดงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ เป็นเบอร์สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ ยาง Bridgestone สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ชุดนี้เป็นปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับ ปลายปียี่สิบเอ็ดสัปดาห์ที่ห้าสิบปียี่สิบเอ็ดสภาพใหม่ๆ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ต่อจากที่โชว์รูม ตุ่มชัดๆสีชัดๆ สภาพสวยทุกเส้นครับ ไม่มีตำหนิ Bridgestone สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ ชุดนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สภาพสวยๆเลย อันนี้นะครับเป็นล้อ มิว เอ็กซ์ นะครับ มิว เอ็กซ์ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ติดยาง Dunlop Dunlop สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ เอ ที สองห้า สภาพใหม่ๆนะครับ ชุดนี้เป็นปียี่สิบสองแล้วนะครับ สัปดาห์ที่สี่ปียี่สิบสอง Dunlop สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ถอดจากที่โชว์รูมเหมือนกันนะครับ สภาพใหม่ๆครับ สีเส้นชัดๆตุ่มชัดๆนะครับ ภาพสวยๆเลย ชุดนี้นะครับ แม็กพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับ ล้อ มิว เอ็กซ์ ปียี่สิบสองนะครับ ถ้าแยกยางก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ยางเปล่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะส่งให้ฟรีเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นล้อไททันขอบสิบหกนะครับ ไททันขอบสิบหก เป็นปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับ สัปดาห์ที่ห้าสิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ด Bridgestone สองสองห้าหกห้า อาร์ สิบหกนะครับ Bridgestone สองสองห้าหกห้า อาร์ สิบหก สภาพใหม่ๆนะครับ ใหม่ทั้งคู่ ตุ่มชัดๆสีชัดๆนะครับ ดูใกล้ๆเลย สวย สวยๆทุกล้อเลยนะครับ จันชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยางอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าแยกยางก็อยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไททันตัวเตี้ยขอบสิบหก Bridgestone สองสองห้าหกห้าสิบหกนะครับ ปลายปียี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็น ยางขอบสิบสี่นะครับเป็นหนึ่ง Bridgestone หนึ่งหกห้าหกห้า อาร์ สิบสี่นะครับ อันนี้ใส่พวกอีโคคาร์นะครับ เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ สัปดาห์สามหกปียี่สิบเอ็ด Bridgestone สภาพใหม่ๆนะครับอันนี้มี สามชุดนะครับมีหลายชุดเลย สภาพใหม่ๆทุกล้อเลยนะครับ สีชัดๆตกชัดๆ Bridgestone หนึ่งหกห้าหกห้า อาร์ สิบสี่นะครับใส่รถเก๋งอีโคคาร์นะครับ อันนี้เฉพาะยางสี่เส้นอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับมาที่ร้านก็ใส่ให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรี สวยๆทุกล้อนะครับยางไม่มีตำหนินะครับ สนใจ โทรสอบถามศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สองร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ